เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าต้องลดกิเลส ตอนนี้จึงจึงทางอยู่รอดทางเดียวที่จะอยู่รอดก็คือ จะต้องอยู่ตามความเป็นจริงของชีวิต มีอะไรเท่าไหร่ก็ตามจริงที่มีนั่นแหละแล้วอยู่ให้มันรอด เรารู้จักอัตภาพของตัวเอง อาจารย์ถึงบอกว่าจริงๆแล้วคนที่เขาอยู่ไม่รอดเนี่ย เพราะอะไร อยู่ไม่รอดเพราะว่าจริงๆเขาทำเกินความจริงของชีวิตเขา ไอ้โลกธรรมเนี่ยมันหลอกลวงให้เขาเนี่ย โลกธรรมคือหน้าตาเนี่ยนะ ศักดิ์ศรีนี่อัตตา โลกธรรมก็หน้าตานี่แหละ หน้าตาเนี่ยคำยกย่องชมเชยสรรเสริญนี่นะ แล้วก็อัตตามันเกียรติมันศักดิ์ศรีนี่ที่มันไปหลงผิดทางนี่หลอกล่อว่าตัวเองนี่ต้องมีมากกว่าคนอื่นเขา ต้องมีมากกว่าคนอื่นเขา จริงๆพูดถึงความอยู่รอดเอาเอาตรงนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วความอยู่รอดนี่ก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันมีอันเดียวแหละต้องมี มาทำอยู่ทำกิน ทำกสิกรรมไร้สารพิษเป็นหลักลดกิเลส สิ่งที่เกินความจำเป็นในชีวิตสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยลดลงไป นะทำสิ่งแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตทำปัจจัยสี่ให้ดีแล้วก็กินน้อยใช้น้อยแล้วก็เกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน สานพลังกับหมู่มิตรดีเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันนี่เอาโดยย่อนะตัวรอด แล้วจะต้องเข้าใจฐานะของตัวเองอย่าไปหลงตัวหลงตนเหมือนก่อน อย่าไปทำอะไรแบบ ปัญหามัน อย่าไปทำเกินตัวนะ อะไรก็ตามอย่าไปทำเกินตัว เราจะดำรงอาชีพของเราก็ตามจะประกอบอาชีพก็ตามจะทำอะไรอะไรอย่าไปทำเกินตัว นะทำตาม ความจริงของชีวิตเรียกว่าสัปปุริสธรรมเจ็ด ต้องมีการประมาณ ต้องมีการประมาณ เนี่ยรู้ศีลรู้ธรรมและรู้การประมาณ นะเดี๋ยวให้ดูสัปปุริสธรรมเจ็ดแล้วก็จะได้ นะดูสัปปุริสธรรมเจ็ดแล้วจะได้ เข้าใจชัดขึ้น คนมีปัญหาเพราะขาดสัปปุริสธรรมเจ็ด ปัญหาทั้งหมดเนี่ยขาดสัปปุริสธรรมเจ็ดนี่แหละ เอาซะชีวิตแย่เลย พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสามข้อที่หกสิบห้า สัปปุริสธรรมเจ็ด ธรรมของสัตบุรุษคนที่มีความเห็นถูกต้องเป็นการประมาณที่พอเหมาะพอดีของชีวิตนะ อาจารย์อ่านแต่หัวข้อไปก่อนธรรมัญญุตาเป็นผู้รู้ธรรม อัตถัญญุตาเป็นผู้รู้สาระประโยชน์ อัตตัญญุตาเป็นผู้รู้ตนมัตตัญญุตาเป็นผู้รู้ประมาณกาลัญญุตาเป็นผู้รู้เวลาอันควรปริสัญญุตาเป็นผู้รู้หมู่ชนและสิ่งแวดล้อม ปุคคลปโรปรัญญุตาเป็นผู้รู้บุคคล ขาดสัปปุริสธรรมเจ็ดนี่แหละจึงพินาศกันอยู่ทุกวันนี้ เริ่มตั้งแต่ไม่รู้ธรรมะที่อธิบายมาเนี่ยนะธรรมัญญุตานี่ไม่รู้ธรรมะว่าอะไรมีค่าไม่มีค่าไม่รู้วิบากดีร้าย ไม่รู้จักกิเลสไม่รู้จักกำจัดกิเลสไม่รู้จักแบ่งปันไม่รู้จักสิ่งที่มีคุณค่าประโยชน์ต่อชีวิตอะไรสำคัญไม่สำคัญไม่รู้ ไปหลงตัวที่ไม่สำคัญ นะนี่คือไม่รู้ธรรมะ ไม่รู้อะไรสัมพันธ์กับอะไรเชื่อมโยงกับอะไร ไม่รู้ความเชื่อมโยงของสิ่งดีสิ่งร้ายปฏิจจสมุปบาทไม่รู้ อัตถัญญุตานี่ก็นะ ไม่รู้อัตถประโยชน์ไม่รู้สาระประโยชน์ที่จะให้เกิดต่อตนเองต่อผู้อื่นไม่รู้ นะไม่รู้จัก ว่าอะไรคือสาระประโยชน์แท้ อัตตัญญุตาเป็น เป็นผู้รู้ตนอันนี้ก็ไม่รู้ตน นะถ้าธรรมัญญุตาก็รู้ธรรมะอัตถัญญุตาก็รู้สาระประโยชน์แท้ นะ ธรรมัญญุตานี่จะรู้ความเชื่อมโยงอะว่าอะไรเป็นโทษเป็นประโยชน์อัตถัญญุตานี่ก็จะรู้สาระประโยชน์แล้วเลือกเอาสาระประโยชน์ มาทางสาระประโยชน์อัตตัญญุตาก็ไม่รู้ตนนี่มีปัญหามากๆก็ไม่รู้ตนจึงมัตตัญญุตาจึง นะเป็นผู้รู้ประมาณตนนี่ก็ไม่รู้ อัตตัญญุตาเนี่ยเป็นผู้รู้ตนแต่คนไม่มีอัตตัญญุตาไม่รู้จักตน ไม่รู้จักองค์ประกอบของตนบารมีของตน มัตตัญญุตาเป็นผู้รู้ประมาณ จึงไม่รู้จักที่จะประมาณ นะ อาจารย์เอาเอาตรงนี้ก่อนจะอธิบายตรงนี้ทีนี้ เนี่ยไม่รู้ตนจึงประมาณไม่ถูกแล้วก็ไม่รู้ว่ากาละนี้มันเป็นยังไง กาลัญญุตา มันต้องรู้กาละนี้เนี่ยองค์ประกอบมันเป็นยังไงกาละนี้เนี่ยหมู่ชนเป็นยังไงสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงตอนนี้โควิดระบาดตอนนี้หมู่ชนเดือดร้อนกันไปหมดหมดเงินหมดทองแล้ว โควิดระบาดนี่สิ่งแวดล้อมก็แย่หมดแล้วนี่คือ ปริสัญญุตา ก็ต้องเข้าใจสภาพตอนนี้เป็นยังไงแล้วสภาพหมู่มิตรดีเป็นยังไงสภาพหมู่มิตร ผู้ที่ไม่มีความรู้เป็นยังไงมีวิบากอะไรยังไงรู้องค์รวม ปุคคลปโรปรัญญุตาเป็นผู้รู้บุคคลแต่ละบุคคลแต่ละบุคคลล่ะใครเป็นผู้มีศีลไม่มีศีลขนาดไหนอย่างไรก็ต้องรู้แล้วก็รู้ว่าจะปฏิบัติกับผู้นั้นอย่างไร ใครเป็นสัตบุรุษใครเป็นอสัตบุรุษใครมีศีลไม่มีศีลเราจะปฏิบัติกับเขาอย่างไรให้พอเหมาะ ก็ต้องรู้ประมาณหมด กลับมาตรงที่ ผู้รู้ตนนี่แหละประมาณตนผู้รู้ตนคนเป็นมามีปัญหาตรงนี้ว่า ด้วยกิเลสครอบงำนี่มันอยากได้เท่าเทียมกับคนอื่นหน้าตาน่ะโลกธรรมน่ะลาภยศสรรเสริญ โลกียสุขทั้งหลายเนี่ยอยากได้เท่าคนอื่นเขาอยากได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญคำยกย่องชมเชยได้หน้าได้ตาอยากได้เกียรติได้ศักดิ์ศรีเขาก็บอกว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จึงจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีต้องมีบ้านมีรถมีมือถือมีชื่อเสียงมีอันนั้นอันนี้อย่างนั้นอย่างนี้มีตำแหน่งหน้าที่อย่างงู้นงี้มีอันนู้นอันนี้มีสารพัดมีตามที่หลงไปนั่นแหละ ต้องมีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ส่งลูกเรียนสูงๆอะไรก็ว่าไปแล้วแต่สารพัดเรื่อง มันต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้มันจึงจะมีหน้ามีตามันจึงมีเกียรติมีศักดิ์ศรี แล้วไอ้ที่เขาว่ามาทั้งหมดน่ะมัน มันไม่ใช่ศักดิ์ศรีแท้เลยเพราะศักดิ์ศรีแท้จริงๆมันต้อง มีอยู่มีกิน มีกินมีใช้พอเพียง ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต ปัจจัยสี่นั่นแหละ มีความดีมีมิตรดีนี่คือศักดิ์ศรีที่แท้จริงของชีวิตแต่เขาไม่ได้เอาอันนี้เป็นศักดิ์ศรีของชีวิตกลายเป็นไปเอากิเลสเป็นศักดิ์ศรีของชีวิตมันหลงทาง ไปหลงทางไปเอากิเลสเป็นศักดิ์ศรีของชีวิต มันน่าสงสารไหมมนุษย์ เอากิเลสเป็นศักดิ์ศรี ใครเสพอบายมุขเก่งๆเล่นอบายมุขเก่งๆใครมีกามเก่งๆมีโลกธรรมมากๆมีอัตตามากๆมีอำนาจมากๆนี่คือศักดิ์ศรีของชีวิตเขา อำนาจทางโลก เขาก็แย่งกันไปทีนี้ พอแย่งกันแบบนี้คนก็ไม่ทำตามฐานะของตัวเอง มันประเด็นตรงนี้แหละที่คนมันจะมีปัญหาไม่ทำตามฐานะของตัวเอง ฐานะของตัวเองบางคนเขาก็เอาละเกิดมาชาตินี้เขามีวิบากเอาในพูดถึงคนมีวิบาก ดีบางส่วนว่าเขามีกุศลหนุนของเขาเขาเกิดมาชาตินี้เขาก็มีเงินทองมีความร่ำรวยอะไรของเขาคนที่มีมีองค์ประกอบทั้งโลก เขามีเงินทองมีความร่ำรวยมีอะไรอะไรของเขามีทุนรอนของเขาสรุปสรุปแล้วเขามีทรัพย์สมบัติของเขามีอำนาจของเขา เขาก็สามารถที่จะ ทำกิจกรรมการงานนู่นนี่ได้มากมันก็ฐานะของเขา เขาจะทำมันก็ฐานะของเขา นะ เขาจะส่งลูกหลานเรียนหนังสือเท่านั้นเท่านี้จะไปเป็นอันนั้นอันนี้มันก็ฐานะของเขา ก็ให้เขาทำไปสิมันก็ของเขา บางคนนะมีไม่ได้เท่าเขาทีนี้บางคนก็มีปานกลางมีปานกลางก็ถ้าคนมีปานกลางก็ทำปานกลางคนมีน้อยก็ทำน้อย ทำอะไรก็ทำตามฐานะตัวเอง คนมีน้อยก็ทำน้อยทำไปตามฐานะตัวเอง ถ้าคนทำแต่ละอย่างไปตามฐานะตัวเองเรามีทุนรอนน้อยมีทรัพย์สมบัติน้อย อ้าวส่งลูกเรียนได้น้อยก็ส่งเรียนน้อยๆก็ไม่เป็นไรส่งชั้นไหนก็ตามที่เราส่งได้ไม่ยากไม่ลำบากได้ชั้นไหนก็ชั้นนั้นสมมติส่งลูกหลานเรียนก็ตามทำการงานก็ตามก็ทำตามฐานะของตัวเอง แต่ละคนทำตามฐานะของตัวเองเอาใครมีมากมาชาตินี้มีมากก็ทำตามมาก ปานกลางก็ทำตามปานกลางมีมากก็ทำตามมากรู้ตัวเอง รู้ตัวเองมันจะเป็นปัญหาอะไรไหม มันไม่เป็นปัญหาหรอกใช่ไหมแต่ปัญหามันเป็นยังไง มันทำเกินนะสิ ใช่ไหม ปัญหาตอนนี้คือมันทำเกินฐานะ มันทำเกินฐานะตัวเอง ไม่รู้จักว่าชาตินี้เขาให้บำเพ็ญอยู่ในฐานะไหน จริงๆแล้วแต่ละชาติเราได้บำเพ็ญหมดทุกอันนั่นแหละ คุณได้บำเพ็ญหมดทุกอันนั่นแหละตั้งแต่จนที่สุดไปจนรวยที่สุดน่ะ มันกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแต่ชีวิตมันบำเพ็ญหมดนั่นแหละทุกฐานะนะคุณไม่ต้องไปน้อยใจหรอก ไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปน้อยใจหรอกว่าเราจนที่สุดในชาตินี้ เราจนที่สุดเราต้อยต่ำที่สุดเขาจะให้บำเพ็ญในฐานะนี้เราก็เอาฐานะนี้จะทำไมอ่ะ จะกระดึบขึ้นมาหน่อยก็เขาให้บำเพ็ญกระดึบขึ้นมาหน่อย เขาให้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะพอเราบำเพ็ญถูกต้องมันจะดีขึ้นทุกภพทุกชาติมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายก็ มากที่สุดแต่ถ้าเสพกิเลสได้ก็ตกกระป๋องลงมาอีก ไอ้พวกมากที่สุดนะเราไม่ลดกิเลสเดี๋ยวมันก็ตกลงมาต่ำที่สุดอีกก็ต่ำที่สุดทำความดีไปเดี๋ยวมันขึ้นไปสูง มันก็ขึ้นสูงลงต่ำขึ้นต่ำลงสูงอย่างนี้เฮ้ยอะไรว่าขึ้นต่ำลงสูง ตีลังกาไง มันมีเท่านี้แล้วมันวนไปวนมาอยู่แค่นี้เดี๋ยวมันก็ต่ำเดี๋ยวมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นเพราะมันไม่ทำชั่วทำดีขึ้นไปเดี๋ยวก็สูงสูงไปทำชั่วเดี๋ยวมันก็ตกต่ำมันก็มีเท่านี้วนไปวนมาอยู่เท่านี้มันจะไปมีอะไร เดี๋ยวเป็นคนเป็นสัตว์อยู่อย่างเงี้ยวนไปวนมา คนไม่ทำตามฐานะตัวเอง ไม่รู้ว่าฟ้าให้ฝึกแบบไหน จริงๆนะครับเขารู้นะเขาก็ฝึกตามที่ฟ้าให้ฝึกนี่แหละแล้วเข้าใจธรรมะแบบที่อาจารย์ว่าได้ให้ดีแล้วก็ทำไปตามฐานะของตัวเอง ใช่ไหม ทุกวันนี้ปัญหามันคืออะไรล่ะปัญหามันคือไปอยากได้เท่ากับคนที่มีมากใช่ไหม แต่องค์ประกอบของตัวเองมัน มีไม่ได้มากใช่ไหม มันมีไม่ได้มากองค์ประกอบของเรามันมีไม่ได้มากแต่เราอยากไปมีมากเท่ากับคนมีมาก แล้วมันจะมีเท่าเขาไหมมันไม่มีแล้ววิธีที่จะทำให้เหมือนเขาคล้ายๆเขาทำไง ยืมเงิน ยืมเอา ผ่อนเอาก่อนไงเอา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 ทรัพย์สมบัติตัวเองเอาเอาสมบัติไปใช้ล่วงหน้าเอาไปผ่อนเอานั่นแหละ นะเอาเอาเงินเดือนไปเป็นประกันเอาอะไรไปเป็นประกันเอารายได้เอาทรัพย์สมบัติไปประกันใช่ไหมเออว่าให้ยึดได้ เอาไปเป็นประกันน่ะเสร็จแล้วก็ไปเอามาล่วงหน้าให้มันเหมือนเหมือนกันให้มันได้แหมพอหน้าพอตาใช่ไหม ให้มันพอหน้าพอตา นี่ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> มันก็จะต้องที่นี่เขามีรถก็อยากมีรถกับเขาเขามีบ้านใหญ่ๆก็อยากมีใหญ่ๆกับเขาใช่ไหมเขามีรถก็อยากมีกับเขาเขามีมือถือก็อยากมีกับเขาเขามีชุดโกโก้ก็อยากมีกับเขาเขามีอะไรไม่รู้มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ละนะเออเอา ตู้เย็นโทรทัศน์พัดลม <laughs> ของกินของใช้ของเที่ยวของอะไรเขาเที่ยวก็อยากเที่ยวกับเขาเขาอะไรก็เขามีอะไรก็อยากมีกับเขาหมดนะ มันก็อยากมีกับเขาไปหมดนะทั้งๆที่หลายอย่างมันก็ไม่ใช่ฐานะของตัวเอง ไม่ใช่ความจำเป็นของตัวเองไม่ใช่ฐานะของตัวเอง แต่หลง นี่คือความหลง หลงกิเลส มันก็เลย เป็นอย่างเงี้ยยิ่งตอนนี้นะโอ้ยนะส่งลูกเรียนหนังสือเนี่ย อาจารย์ว่าพ่อแม่จนไปหลายชาติ ไอ้ระบบอย่างที่เป็นอยู่นี่นะจนไปอีกหลายชาติ เสียเงินแล้วก็เสียคนด้วย ส่งก็ไปสิ ตอนเนี้ยจะเสียเงินด้วยแล้วก็เสียคนด้วย พ่อแม่จนไปอีกหลายชาติเลยสอนธรรมะก็ไม่มีเลยในระบบการศึกษาไม่มี สอนธรรมะให้ลดกิเลสได้ก็ไม่มี เสียเงินเยอะอีกต่างหาก เพิ่มแต่กิเลส มันก็เพิ่มแต่ความชั่วกับเสียเงินนั่นแหละ มันจะไปมีอะไรไปเรียนหนังสือเพื่ออะไรเพื่อชั่วมากขึ้นกับเสียเงิน จะไปมีอะไร รู้มากก็เอามาทำชั่ว มันจะไปมีอะไรไม่ได้มีศีล ไม่ได้รู้ศีลรู้ธรรมอะไร รู้มากก็แค่มาทำชั่วเท่านั้นเอง มันจะมีอะไรเนี่ยแล้วก็เสียเงินกันไปโอ้ยส่งเรียนกัน จนไปอีกหลายชาติ เมื่อยแทน นะระบบเป็นอย่างเงี้ยความเข้าใจเป็นอย่างเงี้ย ทั้งในฐานะของตัวเองบางคนเนี่ยมันไม่ใช่ฐานะจะส่งลูกไปเรียนอย่างนั้นด้วยซ้ำไม่ใช่ฐานะจะส่งไปเรียนก็ไม่ต้องหรอกเราไม่มีทุนไม่มีรอนมีเท่าไหร่ก็ส่งเรียนเท่านั้นก็จบ ถ้าจะส่งเรียนก็ส่งเรียนถูกๆก็ได้และที่สำคัญก็ต้องเรียนรู้ธรรมะไปด้วยไม่งั้นมันไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าไม่เรียนรู้ธรรมะมันไม่มีประโยชน์อะไร ได้ อะไรความรู้มาก็เอาไปทำชั่วพระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนั้น ในพานวรรค ความรู้ก็เอาไปทำชั่วเท่านั้นเองไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เสียเงินแล้วก็เสียคนดีไปหนึ่งคน สถาบันการศึกษาส่วนใหญ่ที่ถ้าไม่มีศีลธรรมก็เป็น โรงเรียนสอนคนชั่วเท่านั้นเอง สอนคนทำชั่วเท่านั้น สถาบันการศึกษาที่ไม่ได้สอนเรื่องศีลธรรมที่ถูกตรง ก็เป็นแค่โรงเรียนสอนคนทำชั่วเท่านั้นเอง แล้วก็ติดอาวุธให้คนทำชั่วติดเครื่องมือให้คนทำชั่วติดความสามารถติดตราให้คนทำชั่วเท่านั้น นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนี่มันก็เปลืองอ่ะสรุปแล้วมันก็เปลืองสารพัดอย่างทำเกินฐานะตัวเอง มันไปอยากมีเท่ากันแต่ฐานะไม่เท่ากัน ก็เลยต้องไปยืมไปอะไรอะไรอะไรมา ไปหาวิธีที่จะได้มา มันก็ได้ความกลวงไงเพราะจริงๆแล้วตัวเองไม่ใช่ฐานะนั้นใช่ไหมแต่ไปทำเกินฐานะเป็นหนี้ไหม เป็นหนี้ แล้วเป็นหนี้แล้วเป็นไงอ่ะลำบากไหมล่ะก็ลำบากสิทีนี้มันสุดท้ายมันก็ต้องถูกยึดถูกอะไรไปหมดยิ่งโควิดมาพังพินาศไปหมดอย่างนี้เป็นต้น นี่คือไม่มีสัปปุริสธรรมไม่รู้จักประมาณตน เขาเขามีอะไรก็อยากมีมันเขาไปหมดมันก็ตายเท่านั้นแหละ แล้วถ้าไม่มีก็ทุกข์ทุกข์กดดันกดดันกดดันตัวเองก็กดดันตัวเองสังคมก็กดดันอีกโอ้ยกระจอกงุ้นงี้ <coughs> ถ้าไม่มีธรรมะก็ตายพอดี แต่ถ้ามีธรรมะเราก็อยู่ตามฐานะของเราเราต้อยต่ำก็ต้อยต่ำไม่เป็นไรนี่ ชาตินี้เราก็ต้อยต่ำอย่างเงี้ยเขาให้ฝึกอยู่แบบนี้พอชาติก่อนๆมาเราก็ร่ำรวยมั่งมีแล้วก็ไปดูถูกคน ต้อยต่ำมา ไปเอาเปรียบคนต้อยต่ำมาชาตินี้มันก็ต้องมาต้อยต่ำ เพื่อให้โดนคืนมันก็ไม่เห็นแปลกอะไรนี่ จะได้โดนคืนจะได้หมดเวรหมดกรรม จะได้โชคดีขึ้นแล้วก็บำเพ็ญไปสิตามฐานะของเรา เราอยู่ในฐานะไหนก็ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่มันเป็นไปได้ตามฐานะของตัวเองมันก็จบแล้ว ก็อย่าไปทุกข์อะไรล่ะ เรียนรู้ธรรมะสิล้างกิเลสสิแล้วก็ทำได้เท่าไหร่ทำเท่านั้นทำไม่ได้ไม่ต้องทำ <laughs> เราทำอะไรได้เท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ ไม่เห็นจะยากอะไรเลย ล้างกิเลสได้ก็สบายสุดท้ายก็ไม่มีใครได้อะไรแล้วกดดันตัวเองทำไม กดดันตัวเองทำไม กดดันตัวเองทำไมกดดันผู้อื่นทำไม ไม่เห็นต้องกดดันตัวเองไม่เห็นต้องกดดันผู้อื่นยอมรับความจริงมันก็จบแล้ว ชีวิต ฐานะเรามีเท่านี้เราก็มีเท่านี้ความสามารถมีเท่านี้เราก็มีเท่านี้ องค์ประกอบมีเท่านี้เราก็มีเท่านี้บารมีมีเท่านี้เราก็มีเท่านี้ มีเท่านี้ก็ทำเต็มที่เท่าที่เรามีมันก็จบแล้ว คนเรามันจะอะไรกันนักกันหนา ไปอยากทำเกินกว่าที่ตัวเองมีจริงเนี่ย มันเป็นความจริงไหม มันไม่จริง มันโกหกตัวเองไหม โกหกตัวเองโกหกผู้อื่นไหมโกหกแล้วบาปไหมบาปแล้วทุกข์ไหมทุกข์ ไม่เชื่อลองทำดูสิ ไม่เชื่อลองทำดูสิทุกข์ ไม่เชื่อลองดู ทำเกินความจริงอะทุกอย่างเดียว ทุกอย่างเดียว แต่ถ้าเราทำตามความจริงอะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ เรามีฐานะเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้น อ้าวมีโทรศัพท์เข้าเนี่ยของใครนี่นะอ่า โทรศัพท์เข้าไปได้นะ นะ เราก็ นะเรามีเท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นเท่านั้นนะชีวิต เราทำตามฐานะของเรานี่เขาเรียกว่า อัตอัตตัญญุตาเป็นผู้รู้ตนจึงจะมัตตัญญุตาจึงจะประมาณตนได้ถูก อาจารย์ว่าปัญหามันอยู่ที่ไม่ประมาณตน ว่าเรามีฐานะอยู่เท่าไหร่ เราทำอะไรได้เท่าไหร่ ฐานะของเราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นได้เท่าไหร่ แล้วก็ทำเท่าที่เราทำได้ จะต้องมีกินมีใช้อะไรที่จะต้องมีกินมีใช้ได้เท่าไหร่สิ่งที่จำเป็นเราก็หาให้มันพอเท่าที่จำเป็นอะไรที่มันเกินความจำเป็นเราก็ไม่เอาอย่างนี้เป็นต้น นะหรือแม้แต่มัน อะไรที่มัน อะไรเรามันเกินฐานะของเรานะอะไรที่เราเห็นว่าเออถ้าได้มันก็ดีนะแต่ว่ามัน ถ้าได้มันก็ดีมันก็อำนวยความสะดวกดีแต่ฐานะของเรามันไม่ได้ ฐานะของเราถ้าทำไปแล้วก็เป็นหนี้มันควรไหม มันไม่ควรมันไม่ควรจะทำทำไปทำไมมันเป็นหนี้ มันทุกข์มันเดือดร้อนทำทำไม เราก็ไม่ต้องทำอย่างนี้เป็นต้น เราก็ไม่ต้องทำมันก็ยอมรับความจริงสิเออบารมีเรามีมาชาตินี้มันเป็นเท่านี้เท่านี้ก็เท่านี้ เราก็ไม่ต้องเอาอะไรที่เรามันเกินความสามารถของเรา แม้แต่ความดีบางอย่างเราทำไม่ได้ต้องทำไหมก็ไม่ต้องดีนี่เราทำไม่ได้ไม่เอาดีไหนทำได้ทำไหมทำ สิ่งไหนดีสิ่งไหนเป็นประโยชน์ที่เราทำได้เราทำแต่ตอนไหนที่มันเกินความสามารถเราไม่ทำ แม้แต่สิ่งอำนวยความสะดวกเราเอาถ้าเราหาได้เราก็เอาที่จะให้มันสะดวกในการทำดียิ่งขึ้นทำอาชีพการงานยิ่งขึ้นก็เอาแต่ถ้าเราไม่มีความสามารถจะหามาอำนวยความสะดวกต้องเอาไหม ไม่ไม่เอาตัดรอบไปไม่ต้องเอาไม่ต้องทำไม่ต้องเอา ก็อดทนเอาได้เท่าไหร่ก็ตามบารมีของเรา อย่างนี้เป็นต้น ก็ทำแบบเนี้ย ก็ทำไปทุกภพทุกชาติเราทำไปแล้วเราก็แบ่งปันเราพึ่งตนแล้วเราก็แบ่งปันพึ่งตนก็แบ่งปันอยู่ตามฐานะของตัวเองพึ่งตนแล้วก็แบ่งปันพึ่งตนแล้วก็แบ่งปันพึ่งตนแล้วแบ่งปัน ทรัพย์สมบัติแท้มากขึ้นไหม มากขึ้นวิบากดี วิบากดีก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันจะดีขึ้นไหมชาตินี้ดีขึ้นแล้วชาติต่อๆไปจะดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะ ทำไปทุกภพทุกชาติมันก็ดีขึ้นทุกภพทุกชาติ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 นะทำไม่หยุดก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ในภายภาคหน้า ถ้าทำไม่หยุดเลยจะเป็นพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งต่อโพธิสัตว์อีกจนเป็นพระพุทธเจ้าอีก ในภายภาคหน้าทำตามฐานะ ไปเรื่อยๆทำตามฐานะของเราไปเรื่อยๆ นี่แหละมีอัตถัญญุตามี มัตตัญญุตาอัตถัญญุตาเป็นผู้รู้ตนรู้บารมีของตนรู้ความสามารถของตนรู้องค์ประกอบของตน มีมัตตัญญุตารู้จักประมาณให้มันพอเหมาะ ไม่ให้มันเกินกำลังไม่ให้มัน ทรมานเกินไม่ให้มันกิลมัฏฐะมันทรมานเกิน มันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเดือดร้อนเกินไม่เอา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 แล้วไม่เอาเป็นหนี้เกิน อะไรมันเกินความสามารถของเราไม่เอาเอาไอ้ที่มัน เป็นไปได้ เส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ยังเป็นไปได้ก็ทำ มันสัปปายะ หรือมันอวิวาทะมันไม่มัน มันไม่วิวาท มันไม่วิวาทมันอวิวาทะ มันไม่วิวาทกับวิถีชีวิตของเรามันทำให้เราดำเนินชีวิตไปได้ มันไม่วิวาทกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเราแต่ถ้าเมื่อใดมันวิวาทกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเราทำให้เราเดือดร้อนเกินไปควรทำไหม ไม่ควร พุทธพจน์เจ็ดต้องเป็นอย่างนี้ พุทธพจน์เจ็ดท่านถึงบอกว่าอวิวาทะต้องไม่วิวาท เราอย่าให้มันมีวิวาทโดยเฉพาะอย่าวิวาทกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเอง ถ้าวิวาทกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองก็ตายพอดีแล้วนะมันก็ทรมานอย่างนั้น แต่ คนไม่เข้าใจไม่ได้เรียนรู้ธรรมะก็ ไม่แต่อยากได้เท่าคนอื่นเขาเท่าคนอื่นเขาเท่าคนอื่นเขามันจะเท่ายังไงทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันจะไปเท่ากันยังไงแต่ละภพแต่ละชาติมันไม่เหมือนกัน มันจะเท่ากันยังไงแล้วแต่วิบากที่จะได้มาในชาตินั้น เราก็ทำเพิ่มเข้าไปสิทำเพิ่มแต่ละชาติแต่ละชาติมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ถ้าเราเข้าใจความจริงอันนี้ทำได้ถูกต้องประมาณได้ถูกต้องไม่วิวาทกับตัวเองกับผู้อื่น ทำให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่น มันจะมีความทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ก็อยู่สุขสบายใช่ไหม ชีวิตก็อยู่สุขสบาย อะไรจะสุขสบายปานนี้ไม่มีแล้ว เนี่ย เพราะฉะนั้นยิ่งโควิดมานี่ยิ่งต้องใช้สัปปุริสธรรมเจ็ดให้ดี โควิดมาเนี่ยเอ้าสถานการณ์จริงมันเป็นอยู่ตอนเนี้ย นะปริสัญญุตา นะกาละนี้กาลัญญุตานี้กาละนี้มันเป็นยังไงอ่ะปริสัญญุตาหมู่ชน นะหมู่คนเป็นยังไงโอ้โหหมู่คนเดือดร้อนด้วยโควิดกันหมดสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงโอ้โหสิ่งแวดล้อมเสียหมด บุคคลปโรปรัญญุตาเป็นยังไงบุคคลต่างๆเป็นไงโอ้เราก็รู้บุคคลมีศีลไม่มีศีลแล้วเราก็อย่าไปคบคนคนไม่มีศีลเราก็มาคบคนมีศีลอย่างนี้เป็นต้น ก็รู้หมู่คน รู้บุคคลใครเป็นสัตบุรุษใครมีศีลไม่มีศีลก็เลือกคบให้มันถูก เลือกประมาณให้มันถูก อย่างนี้เป็นต้น จะสัมพันธ์กับคนไม่มีศีลก็เอาสัมพันธ์พอเป็นมารยาทถ้ามันต้องสัมพันธ์ สัมพันธ์แบบเป็นมิตรกันสนิทกันก็กับคนมีศีลอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องรู้ เมื่อรู้กาละอันควรแล้วนะก็ประมาณชีวิตให้มันถูกแล้วทีนี้ กาละนี้เป็นอย่างนี้ รู้องค์ประกอบของตนแล้วรู้ หมู่คนสิ่งแวดล้อมแล้วรู้บุคคลแล้วก็ประมาณการกระทำให้มันถูก มัตตัญญุตา กาละอย่างนี้ก็ต้องประมาณให้มันถูกว่ากาละนี้เนี่ยมันจะไปขายข้าวขายของให้ รุ่งเรืองฟู่ฟ้าได้ไหม ไม่ได้กาละนี้มันไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้เราก็ไม่ต้องเอาประมาณมันขายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นหนึ่งพึ่งตนเองปลูกอยู่ปลูกกิน สองถ้าจะไปค้าไปขายอะไรอะไรก็ เอาเท่าที่พอเป็นไปใกล้ๆนั่นแหละค้าขายใกล้ๆให้มันเดินทางไม่ลำบากไม่ต้องใช้ทุนรอนมาก คือต้องประหยัดทุนรอนที่สุดตอนนี้ทุนรอนต้องประหยัดที่สุดค้าขายใกล้ๆนั่นแหละประหยัดทุนรอนที่สุด นะแล้วถ้าต้องการความมั่นคงมากขึ้นรู้จักแบ่งปัน ปฏิบัติศีลแบ่งปันกัน อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ต้องรู้ตอนนี้มันจะต้องปรับตัว จะต้องปรับตัวจะค้าจะขายอะไรจะทำอะไรจะต้องปรับตัว ทำไอ้ที่มันเป็นไปได้ที่เราจะไม่เสี่ยงต่อการขาดทุน ไม่เสี่ยงต่อการขาดทุนไม่เสี่ยงต่อการสูญเปล่า นะอะไรที่มันเสี่ยงไม่เอาเอาไอ้ที่มันไม่เสี่ยง ทำให้มันเหมาะกับฐานะกับกาละกับเวลา มันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเราไม่ตายก็พอแล้วตอนนี้คิดอะไรมากคนอื่นก็เหมือนกันกับเรานี่แหละ โดนโควิดเหมือนกันนี่แหละ <laughs> คนอื่นก็เหมือนกันกับเรานี่แหละ นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะของเรานี่จนเนี่ย เราก็โดนโควิดเหมือนกับพี่น้องทั่วโลกกันแหละ ทั่วประเทศทั่วโลก แต่เสร็จแล้วเราก็ มาจนก่อนแล้วเราก็เลยสบาย เอ้าเรามาจนก่อนแล้วเลยมันมันไม่ต้องจนกันไปกว่านี้แล้วมันหมดตัวแล้วของเรา จนแล้วนี่สบาย <laughs> เรามาฝึกใช้ชีวิตแบบคนจนคือไม่มีเงิน แต่ให้มันอยู่ได้ แล้วก็มีหมู่มิตรดีนี่แหละ ไม่มีเงินแต่อยู่ได้หรือมีเงินน้อยแต่อยู่ได้ นะเนี่ยเราก็มีหมู่มิตรดี นะโอเค นี่แหละมาฝึกอยู่จริงๆแล้วสุดท้ายก็ต้องฝึกแบบนี้แหละถ้าไม่ฝึกแบบนี้ <laughs> ชีวิตก็เป็นทุกข์ เนาะ แล้วก็ให้รู้จักประมาณตนพี่น้องสรุปแล้วก็ให้รู้จักประมาณตนนะทำอยู่ทำกินเป็นหลักเอารอดตายเป็นหลักแล้วก็ประมาณฐานะของตนรู้จักตัดรอบไอ้ที่มันไม่ใช่ฐานะของเราไม่ใช่สิ่งที่เราต้องบำเพ็ญในชาตินี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องโชว์ในชาตินี้ไม่สิ่งไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำในชาตินี้มันเกินฐานะตัดรอบไปตัดรอบไปตัดรอบไป นะไม่ต้องไปเอาเอาเฉพาะฐานะที่เราทำได้รับรองไม่มีทุกข์ ไม่มีทุกข์ใจ และชีวิตก็อยู่ได้อย่างผาสุก นะ พูดไปอีกก็จะมากไปอีกมากไปเรื่อย โอ้โหวันนี้ไม่รู้พูดเรื่องไหนบ้าง ฟังเข้าใจไหมล่ะเนี่ย เข้าใจ ไหนท่านไหนเข้าใจบ้างปลดยกมือหน่อย โอ้ทำไมฉลาดอย่างนี้ <laughs> ดีจังเลยนะหลายท่านเข้าใจดีอ้าวดีถ้าพูดแล้วมีคนเข้าใจก็แม้เขายังชั่ว นะ ฟังไปนี่โล่งๆบ้างไหมเนี่ย โล่งๆเนาะแม้แต่เราเองเราก็บำเพ็ญตามฐานะของเราใช่ไหมทำอะไรได้เต็มที่แล้วก็ทำเท่าที่เท่าที่เราทำได้ แม้แต่เราจะช่วยเหลือผู้อื่นเราจะได้รู้ทิศทาง เราช่วยเหลือผู้อื่นจะได้รู้ทิศทางว่าเราจะช่วยยังไง ช่วยก็ช่วยให้ สัปปุริสธรรมนี่แหละให้มันพอเหมาะ นะ อ้าวตอนนี้ก็อ้าวนะอาจารย์คิดว่าวันนี้ นี่แหละพยายามอธิบายอะไรอะไรที่พยายามอธิบายให้ลึกซึ้งขึ้นมันไม่เก่งเท่าไหร่ก็ได้เท่านี้นะ ถ้ามันเก่งกว่านี้จะบรรยายเก่งกว่านี้ <laughs> นะก็บรรยายสิ่งที่เป็นประโยชน์แท้ไม่เป็นประโยชน์แท้นะ สิ่งที่มีคุณค่าแท้ หรือไม่มีคุณค่าแท้ สมบัติแท้เป็นอย่างไรและการดำรงชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร นะการดำรงชีวิตให้อยู่รอดมันจะเป็นยังไง นะก็ได้บอกทางให้พี่น้องได้เข้าใจ นะทีนี้เรามาดูบางส่วน นะจากท่านผู้ชมทางบ้านนะ เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับ นะนครศรีธรรมราชภาพเสียงชัดเจนค่ะนะ ท่านต่อไปกทมเสียงขาดขาดให้หายภาพชัดบ้างไม่ชัดบ้างเป็นครั้งคราวค่ะ